ครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยววันนี้จะพามาชมไม้สวนพี่พุทธนะครับ
ครับผมชมเทียนทะเล
<laughs> ครับผมเป็น
ไซส์ยกสบาย
เทียนสวยๆอย่างนั้นเลยครับ
ครับ ครับ
อย่างตอนนี้นี่ได้มายังไงครับพี่
อ่าต้นนี้คือไม้มาจากสกลเลยครับ
อืม
ขับรถไปเอาถึงสกลนคร
ครับ
ตอนที่มานี่ไม้โทรมโทรมแล้วก็เกือบจะตายแล้ว
อืม ครับ
ถามถามว่าประมาณสักตายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าอยู่ต่อสกลต่อก็ตาย
อืม
ผมก็เลยเอามาบำรุงใหม่
ครับ
ฟื้นแล้วใช่ไหมครับ
พักฟื้น
ฟื้นแล้วครับ
ฟื้นแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะสวยแล้วแหละ
เส้นเมนครบหมดแล้ว
ใช่ครับ
รอรายละเอียด
รายละเอียด รอรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ก็เรียกทรงอะไรครับเนี่ย
อ่า เป็นเอ็นชายครับ
เอ็น
อ๋อ เอ็นชายประยุกต์ประยุกต์แต่ว่ากิ่งไม่ต้องเป๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่
นะครับ
กิ่งก็จะอิสระ
อืมอิสระ
อ่าต้องอิสระ
แต่ก็ยัง
ใช่สไตล์เทียนฮะ
ครับ
นี่สไตล์เทียนระยาบอนไซเขาอย่างนี้
ครับ
นะครับ สร้างดีของจริงไหม
ของจริงครับ จริงทั้งต้นเลยครับครับ
โอ้เหรอ สร้างจริงตัวจริงของเขาเลย
ใช่ซากธรรมชาติเลยครับ อย่างนี้
โอ้โหนะฮะเนี่ย
พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ อยู่เป็นสิบปี
นะครับ
เนี่ยครับ อาจารย์ดูการทำไม้ของพี่พุทธเนี่ย ลักษณะเด่นคือเส้นเมนอะไรเนี่ยเขาจะชัดเจนพวกซับ
อ๋อเขาบิดบิดบิด
ครับ
แขนง
บิดบิด
ใช่ครับ
ใช่เห็นไหมครับเนี่ย
พวกนี้ต้องโปร่ง
ครับ
อืม
ข้างในนี้ต้องโปร่งครับ
ครับครับ
คือโชว์กิ่งอ่ะโป่งเพื่อโชว์พวกเส้นเมนพวกอะไรแล้วมาเล่นซับตรงปลาย
อ่าโชว์กิ่ง
ให้ให้โปร่งแล้วซับให้ดึง
ใช่ครับให้ให้มีพุ่มตรงปลายใช่ครับ
ใช่สวยมากครับ
นะครับ ก็คือคือคัดกิ่งโดยธรรมชาติ
ใช่ครับ
มีต่อต่อเขียงทดทดต่อไหม
มีครับ มีก็ต้องก็ใช่ก็ต้องทดทดทดเรื่อยครับ
มันต้องมีบ้าง ถ้าถ้าถ้าอันไหนไม่ได้ก็ต้องทำ
ใช่ครับต้องทด เพราะว่าคือผมผมจะไม่เลี้ยงเลี้ยงแบบลาก
นะ
ลาก
ลากจบเลยแล้วไปซอยพุ่มผมผมไม่ทำ
โอเคนะครับ
แต่ผมจะทดทดเรื่อยแล้วผมก็ออกซ้ายขวาเหมือนกันครับ
เหมือน
อืม
กิ่งไหนชนก็ยกใช่ครับ
ไม้ทั่วไป
กิ่งไหนชนก็ยก
อ่า ไอ้ไอ้นั่นเทียนอะไรครับนั่นนะ
สไตล์ ไออันนี้
อันนั้นเพนหน้า
เทียนเข้าพรรษา
เพลหน้าครับเพลหน้าไทยครับ
อันนี้เทียนเข้าพรรษานะครับ
เพลหน้าไทยเสียบยอดไต้หวันน้องน้องมันฝากมา
โอ
ต้น
น้องฝาก
เค
นี้ต้นนี้เจ้าของบอกเบื่อแล้วครับเนี่ยอาจารย์แต่ผม
อ่าฮะ
อ่ะจริงเหรอ
จะมาดูใช่เจ้าของบอกเบื่อ ผมแอบแซวเจ้าของก่อนเลย
โอเคนะเบื่อแล้วก็เลยเอามาทิ้งเอามาทิ้ง
ใช่
เอามาดูต้นนี้ต้น
มาดูต้นนี้
ต้นนี้เก่งต้นเก่ง
ต้นนี้ก็
ต้นนี้ก็เป็นเก่าแก่
เป็นใช่ครับ ไม้จะหายากครับไม้สัก
ไม้ไม้ตัวนั้นน่ะ ฟอร์มประมาณเกือบเมตรนะเป็นเมตรนั่นน่ะ
ใช่ครับ สูงใหญ่
แต่ตัวนี้ครึ่งเมตร
ใช่ครับเล็กไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์ยกสบาย
หกสิบ
ลงมาอีก
ไซส์ยก
ใช่ครับ
ไม้อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบเซน
กระถางจริง
นะฮะประมาณนี้
ครับ
นะแต่ราคาไม่เบานะ
ไม่เบาครับไม่เบา
ไม่เบาหาไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้นะพี่นะ
ราคานี้ยกไม่ขึ้นเลย
หาไม่ได้ ราคาไม้หลักแสนนะครับ
อ่าต้นนี้ต้นนี้ยังยังไม่เปิดครับเก็บใช่ครับ
บอกตรงเลย ยังไม่เปิดแต่ว่าไม้หลักไม้ไม้แต่หลักนั้นนะ
เนี่ยครับอาจารย์ดูความเก่าแก่ของซากอะไรพวกนี้คือธรรมชาติให้มาเลย
โอ้โห
ใช่ครับ ดู
เดี๋ยว
มา
ดู
เดี๋ยวจะมาขยี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขยี้ทีละ
ใช่ครับ
เรา
ต้นเลย
ดูมันวิ่งนี่ครับ
ไม่ได้เสริมเติมแต่งซากม้วน
อืมโอ้พวกนี้ธรรมชาติ
อันนี้ให้ให้ดูหน้านะครับข้างหลังเข้าไปไม่ได้
บิดเคียว
เดี๋ยวไปชนไม้
ครับ
นะครับ ขอให้ได้ชมข้างหน้าก่อนเลี้ยงไม้สมบูรณ์ดีมากเลย
สมบูรณ์มากครับ
ครับผม
ผมมีเทคนิคนะ
สวย
ครับ ใบเขียวปี
ใบเขียวปีเลยนะครับ มีเทคนิคนะครับ
ครับ
มีเทคนิคอยากรู้ต้องมาเยี่ยมที่สวน
ครับ
นะครับอ้าวฝั่งโน้นเป็นไงคุณมด
ตัวนี้ก็เป็นบัณฑิตครับ
ไม้บัณฑิต
อ๋อบัณฑิตทรงบัณฑิตด้วย
ใช่ครับ ที่จริงจะกระถางกระถางจริงเขาจะเล็ก ตัวนี้ อันนี้ซ้อนอยู่ในกระถางใหญ่อีกทีหนึ่งครับ กระถางจริงเขาจะเล็กและบาง
ครับผม
ครับผม
เป็นทรงบัณฑิตนะครับที่มองเห็นนั้นนะ
ใช่ แต่ก่อนก็มันเป็นกิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ทีนี้ผมเห็นตานี้แล้วผมก็เลยเอาข้างบนออกเลย
นะครับ
ผมเลยสร้างตานี้ยอดไอ้กิ่งนี้ลงมาใหม่หมดเลยครับ
อืมเดี๋ยว
ครับสร้างทิ้งลงมาเลยครับ
คลาสสิก คลาสสิก
ใช่ครับแต่สไตล์แบบ
คลาสสิก นะนี่เป็นทรงบัณฑิตนะครับแล้วอย่างนี้เป็นทรง
กระถางต้น
อันนี้ตกกระถาง
เป็น
นี้ก็สุด
ครับ
ทรงตกกระถางนะ
ยอดเลย
ใช่ครับ
ทรงตกกระถาง
ไม้เยอะไม้
อาจารย์ต้องมาดู
อ๋ออ๋อมันเป็นไม้ธรรมชาติใช่ไหม
หน้านี้ ใช่ครับ
ครับ
ธรรมชาติเรามาประยุกต์เอา
ใช่ครับ
ใช่
นะครับ
คือทุกคือต้นมันเนี่ยเนี่ย
ต้นมัน
ธรรมชาติมาครับ
ธรรมชาติมา
แต่ไอ้พวกกิ่งพวกเนี้ยเรามามาสร้างใช่
มาสร้างเอา
มันแตกขึ้นมาเราก็มาสร้างรายละเอียด
โอ้เรามาสร้างนะครับมาเสริมเพิ่มเติมนี่คือคือสไตล์การสร้างงานของของเอ่อเทียนทะเลเทียนทะเลอย่างเงี้ยจะเห็นซากตลอดเลยส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับทุกต้นจะจะต้องมีซากทั้งนั้นนะครับ
ติดซากติดซากนะครับนี่ก็ตกกระถางนะครับนี่ต้นหนึ่งนะคุณมดนะ
ครับ
ใช่ครับ
มีแต่สวยๆ
เออ
ตัว
นั่นเลยครับ
คุณมดคุณ
นี้ก็จะ
อาจารย์
มดเดินดูกันแล้วกัน
ตัวนี้ก็จะขดเป็นกลมเลยครับ ขดนี่เลย
ขดเลยเป็น
ใช่ครับ
เนี่ยนะโอเคแล้วนี่แหละฮะ
ตัวนี้ก็ตกกระถางเหมือนกันครับ
ตกกระถางซากติดซาก
ตัวนี้ก็ เกือบตายมาแล้วเหมือนกัน ไม้มาจากสกลครับ มานี่กำลังบำรุงกำลัง
โอ้กำลังไอ้นั่นเลยกำลัง
ใช่ครับกำลังฟูดีเลยครับ
กำลังโตกำลังสวย
ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ทำไมเขาขึ้นได้ฮะเนี่ย
ไอ้พวกนี้เป็นเม็ดเมล็ดมันครับ
เมล็ดอ๋อมันขึ้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ลูกมัน
โอ้นะ
ลูกมันที่มันแตกออกแถวเนี้ย ผมก็จะเก็บออกเพราะว่า
เออนานานานะ
ถ้าไม้ถ้าปล่อยมันเลี้ยงลูกไม้มันจะโทรมใบมันจะโทรม
โอ้โห ไอเราเราเราไม่สามารถที่จะให้ดูทุกต้นได้นะครับผมก็ถ่ายผ่านนะ
อือฮึ
ใครใครมีโอกาสก็มาเองก็แล้วกันเอาเอาดูต้นเด่นๆก็แล้วกันต้นนี้เป็นไง
ครับ ต้นนี้ก็ตกกระถางเหมือนกันครับ
ตกกระถาง
ดูใช่ครับ ดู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 โฟโฟเขาขด
ลีลาลีลา ลีลาแก่ซากเลย
ใช่ครับไอ้นี่ธรรมชาติสร้าง
ธรรมชาติสร้างหมดเลย
ใช่เราเรามาเสริมแค่สร้างกิ่งขึ้นมา
บิด บิดมาสวยมากครับ
โอ้สร้างหญิงตรงนี้
วนวนแบบปวดหัวเลย
อืมนะครับสุดยอดเลย
<laughs> ต้นนี้เกือบจบไปแล้วครับ พอดีเกิดอุบัติเหตุหัก
โอ้โหหายไปหลายหมื่นหายไปหลายหมื่นนะครับ
ก็เลยต้องเริ่มใหม่ สามปีหายไป
นะครับสร้างมาสามปี
ตัวนี้ก็ ใช่ครับ ตัวนี้ลู่ลม
อะ ลู่ลม
ใช่ครับ ไม้โฟล
อ๋อไม้ทรงลู่ลมนะครับต้นนี้ในลักษณะของของลู่ลม
ลู่ลม นี่ก็เดี๋ยวก็ได้เวลาซอยแล้วก็เข้าลวดอีกทีนึงครับ
อ๋อเวลาเราได้วัตถุดิบมาแล้วก็มาปรับประยุกต์เอา
ใช่ครับใช่
อย่างนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับ
อ่าอันนี้จะบัณฑิตก็ได้ครับ
อืมบัณฑิตก็ได้เป็นบัณฑิตนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บัณฑิตแต่ให้พุ่มใหญ่หน่อย
ใช่ครับ
นะครับเป็นบัณฑิตแต่พุ่มใหญ่
ตัวนี้เป็นไม้ฝาก ไม้ฝากเลี้ยง
สรุปแล้วไม้แต่ละต้นเนี่ยมันลีลาไม่เหมือนกันสักต้นหนึ่ง
ใช่ครับแล้วแต่แล้วแต่ที่
นะครับ
อันนี้เป็นทานุกิ
ทานุกิ
ใช่ครับทานุกิ
อ๋อทานุกิไม้ไม้
แอบซาก
แอบซาก
ใช่ครับ คือ
อ๋อนะครับ
ถ้ามันรอดมานี่อื้อหือไม่ต้องไม่สืบเลยครับเสียดาย
นี่นี่นี่ทานุกิเออซากซากเป็นซากเขาหรือซาก
ซากเทียนทะเลเลยครับต้น
ต้นเทียนที่
เป็นซากเทียน
เทียนทะเล
ตาย
ทะเลที่ตายแล้วก็มาแอบซากนะครับ
ใช่ใช่ครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดที่เราเอามาแอบ
อืมแล้วก็มาแอบซากซอก
ใช่
แซะเข้าไปในร่อง
เซาะไปในร่องพอมันโตมันก็จะเป่งมันก็จะอยู่ของมันเอง
พอมันโตพุ่มก็จะสวยเองนะครับ ก็ให้คุณพุทธพาดูพาชมนะครับ
ใช่
อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็น จะเรียกว่ายังไงล่ะ
เป็นทรงอะไรเนาะ
เออ มันก็เรียกยากมันเป็น
เป็นทรงธรรมชาติอิสระอิสระ
เทียนนอนแล้วกัน
คลาสสิกอย่างเดียว
คลาสสิกอีกอย่างหนึ่ง
อ่าคลาสสิกโยนให้คลาสสิกอย่างเดียว
ใช่ใช่ คือฝั่งนี้มันมันตายไปแล้วครับ ผมตอนแรกผมมันมันมาแบบตั้งตั้งแบบเป็นโคนคู่แต่พอเราจะสร้างโคนคู่ปุ๊บมันมันออกอย่างนี้มันมันก็เลยไม่สวยผมก็เลยจับแม่งนอนไปเลย
เออ จับพลิกเลย
ใช่ครับ จับนอน
พอพลิกแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละทรงอย่างนี้ใครสนใจก็มาเอาราคาไม่แพงหรอกครับ
ใช่ ใช่ครับ ไม่แพงครับไม่แพง
นะกันเองมาถึงร้านมาถึงสวนแล้วนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ
เอ่ออันนี้
อันนี้ลูกมันครับลูกมันก็เลยเอามา
ลูกมันโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ก็สวยเนี่ย
เอามาเลี้ยงใส่กระถางเล็กๆไว้
โอ้โหนี่น่ารักนะอย่าห้ามอย่างนี้มีสักร้อยต้นอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย นะตกลงขายไหมต้นนั้นเลย นะเอาละอันนี้เป็นเป็นเทียนพันธุ์ไหนกันเนี่ย
อันนี้ โต เทียนอีสาน
พันธุ์อีสาน นะมาจากแถวหนองแค่นะฮะ
เทียนดัง
แถวบ้านแค่นะครับภูเขียวภูเขียวอันนี้เทียนภูเขียว
ใช่
โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะตะโกของคุณพุทธนี่ก็มีเยอะแยะ
สวยๆนะครับเนี่ย
นี่เหมือนกัน
เนี่ยน่าจะเป็นไม้ใต้ดินเลยใช่ไหมครับ
ไม้ใต้ดินนะฮะ
ใช่ครับไม้ใต้ดิน ที่จริงตรงนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นรากแก้วเขาลงมาครับไม้เขาจะหงายขึ้นอย่างนี้
ครับ
เออเออเออ
อ่าแล้วทีนี้ไอ้รากแก้วข้างล่างเลยตัดออกจับพลิกขึ้นมา
อ๋อพี่ก็จับ
จับพลิกขึ้นมา
ใช่ครับจับพลิกขึ้นมาให้มันเป็น
ครับ
อ๋อครับผมเราหามุมหา
แต่ก็สวยนะครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
มุมสวยมากเลย
จะเป็นชุดใครชุดมันและยอด
ครับรอ
ครับผมนะ
สวย
รออีกนิดเดี๋ยวก็เริ่ม คัดกิ่งเข้าลวดอีกทีหนึ่ง
จริงๆแล้วเทียนทะเลยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆขยี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ให้ให้ดูภาพรวมเอาคุณมด
ครับผม
เอาคุณมดถามได้นะครับ คุณมดก็คุยไม่ค่อยเก่งครับ ปกติคุยเก่งอยู่หรอก
อ่านี่ก็เป็น
นี่ที่นี่กำลังสร้างเหรอ
ไม้ ใช่ครับไม้ไม้มันยืดเสียทรงแล้วครับ เราก็จะมาสร้างใหม่
ยังไงก็แกะซากเพื่อที่ให้โชว์สวยเพราะนั้นเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ซาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็จะทำเป็นซากเลย
พอ
สอง
เออทำเป็นซากพอซากแล้วก็สร้างกิ่งประกอบขึ้นมา
ครับกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นข้างเดียว เล่นข้างเดียวฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้เป็นซากให้หมด แล้วก็ตอนพวกนี้เก็บไว้สร้างอีกทีหนึ่งหรือว่าจะเล่นเป็นทรงต้นก็ได้
อืม
เข้าใจคือเอาแยกออกซะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นสองอย่างมันก็เลยไม่เด่น
ใช่ครับใช่ใช่คือซากพอซากมันอยู่ตรงกลางแล้วมันโดนพุ่มบังให้หมด
อืมนะ อืม
ถ้าไม่งั้นก็ต้องสร้างแบบว่าให้พุ่มมันแยกกัน
ครับผม
แยกชั้น แค่ฝั่งนี้ก็แค่พุ่มสุดแค่นี้ แล้วก็ปล่อยซากแล้วฝั่งนี้ก็มีพุ่มอีก
อืม โอเคนะครับเพราะนั้น
นี่ครับอาจารย์
นะอันนี้มาดูเทียนเทียนอีสาน
อีกหนึ่งต่อ
ครับเทียนอีสานตะโก
ก็คือตะโกนะครับอมตะนิรันดร์การนะครับดำดีดำดูด
สวยมาก หด
นะครับโขด
ก้อนเบลเลอร์เลย
นาโคดนะอันนี้ตะโก
หนักมากครับต้นนี้ ใช่
ของคุณพุทธจะมีตะโก ตะโกเล็กก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่
ใช่ครับ อ่ายังยังไม่ได้เปิดเพราะว่าใช่ครับยังไม่ได้ตั้งราคาเพราะร้อยเขารอดคัดกิ่งก่อน
ยังไม่ตั้งราคา ยังไม่เปิดราคา เพราะว่ารอ เลี้ยงให้รอดก่อนดีกว่า
ใช่ครับเพราะมันยัง
หาทรงไม่ได้
อืม
ถ้าหาทรงได้เดี๋ยวค่อยค่อยติดต่อมานะครับนะ
ใช่ครับ
พวกนี้ก็ไม้ข้างบ้านข้าง
ต้นไกร
สวน
ใช่ครับต้น
ใบแดง
ริมทางข้างสวนเสาไฟฟ้านะครับ
ไกรครับ ใช่ครับ
ต้นไกร
แต่สวยนะครับอาจารย์ดูรากดูอะไร
ดูราก
เอ่อดอกไอใบสีโอรส
อือฮึ
ต้นใหญ่มากครับดูรากรอบ
หลายปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะเป็นไม้เก่าแก่ครับอย่างนี้
ใช่ครับ ไม้เก่าแก่ครับต้นนี้
ทั้งเก่าทั้งแก่เลยครับ
แต่ไม่นานนะผมเลี้ยงมาสี่ปีมั้งน่าจะสี่ปี
นะ มาประมาณสี่ปี
ตั้งแต่เท่าเนี้ย
นะครับ ไม้ไม้กลุ่มนี้ก็โตเร็วอยู่ไม้โบราณนะเนี่ย
อืมโตเร็ว ครับ
ธรรมดานะเนี่ยเนี่ยกำลังเขียงเลย
อืมตอนนี้กำลังเขียงไว้ครับ
นะอันนี้เป็นมะ
มะเดื่อ
มะเดื่อ
มะเดื่ออุทุมพรหรือเปล่า
มะเดื่อฉิงฉิง
มะเดื่ออะไร
ฉิงหรือฉิงนี่แหละมะเดื่อมะเดื่อภาคใต้อะมะเดื่อฉิง
เออมะเดื่อมะเดื่ออุทุมพรมะเดื่อชุมพร
ที่เขาปลูกไว้กิน ใช่ครับที่เขาปลูกไว้กินลูกอะ
กรมหลวงชุมพรอะไรประมาณนี้
รากสวยนะตัวเนี้ย
นะรากสวย
รากรากสวยมากอันนี้เอาไว้เฉย
เดี๋ยวรอนะฮะมีลูกไอจุดเด่นก็คือมีลูกครับ
ใช่ครับลูกนี่ดกครับ
นะลูกเนี่ยโอ้โหดกเลย
อย่างกับองุ่นครับ
นะครับ ครับ เอาเป็นไงครับมุมนี้
อธิบาย อืม
ก็มุมนี้จะเป็นไม้โครงสร้าง
มุม อือฮึ
อ่า
ไม้หลังห้อง
ครับผม
ก็เทียนทั้งนั้นครับ
ครับแบบสร้างเพื่อรอความสวยงาม
ดียังไงเด่นยังไงถ้าจะซื้ออ่ะบอกหน่อย ทำไมต้องซื้อ
เทียน ทำไมถึงซื้อ
อย่างต้นอย่างเงี้ยเอาราคาเท่าไหร่เอา
อ่า บอกบอกเลยว่า
เปิดเปิดราคาเท่าไหร่
ซื้อเทียนทะเลถ้าไม่ตายก็ไม่มีขาดทุน อ่าแล้ว
อืมก็คือราคา
ใช่ครับ
เราบอกเลยต้องมีมีกระเป๋ามีเงินมีเงิน pocket money แน่นอน
ใช่ครับยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งนานยิ่งมีราคาเพราะมันเป็นไม้ที่แบบคือมันเป็นไม้ที่หา
หายากแล้วครับ
เออ
ไม่ได้ใช่คือตามธรรมชาติเขาห้ามขุดตอนนี้คือไม่ไม่มีให้ขุดแล้ว
อันนี้มันมันมันมาก่อนแล้ว
ใช่ครับมาก่อนมาก่อนกฎหมายจะออก
ก่อน ก่อนกฎหมายจะออกนะครับ
ใช่ครับมันก็เลยมันก็เลย
ครับ
เรามีใบ cer ด้วยนะครับพวกนี้บอกเลย
ใช่ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า
พูดตรงๆเลย เวลาเราสร้างบอนไซอย่าอย่าไส้แห้ง
ใช่ครับ
เราต้องขายได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เราเอาไปเราต้องรู้ว่ามันมีราคา
คือ สมัยสมัยก่อนไม้ไซส์นี้ซื้อมาหลักร้อยครับ
อืม
หลักร้อย
แต่พ่อสั่งห้าม
ใช่ครับราคาตอนนี้
โอ้โห
พุ่งเลยครับ
ตอนนี้น่าจะ เป็นร้อยเท่าตัว <laughs> ร้อยเท่าอะ
เออร้อยเท่าตัว ตอนนั้นคุณพุทธเอ้ยซื้อมาที่บอกจะขายชุดนี้
<laughs> ก็คูณร้อยไป ชุดตัวสมัยก่อนผมขาย
หลักพันได้ไหม
ห้าร้อยพันใช่ต้นละพันต้นละพันห้าเต็มที่พันห้าครับเนี่ยไซส์เนี่ยพันหนึ่งอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมขายพัน
ห้าเออห้าร้อยพัน เออแต่ตอนนี้
แล้วตอนเนี้ยพี่
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ <laughs> ไม่
แต่ก่อนที่เอาไปที่บอกขายที่มาดูที่บ้านนะ
ใช่ครับใช่ครับคลิปคลิป
พันห้าสองพันห้า
คลิปเมื่อกี่ปีที่แล้วนะสองสามไม่ใช่ดิน่าจะน่าจะมากกว่านั้นใช่ใช่ประมาณนั้น
เออเออหกสามหกสาม หกสาม ก็คือไม้ไม้ชุดนี้ยังมีอยู่
หกสาม ใช่ครับก็นี่แหละฮะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยชุดเนี้ยทั้งหมดเลย
อ
นะครับเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
ืม
เพราะนั้นราคาเปลี่ยนไป
อืม ใช่ครับสมัยก่อนต้น
การเวลากิ่งมัน
ตอนนั้นต้นนี้โพสต์ขายแค่สี่พัน
กิ่งมันสวย
อืม
ดีใช่ดีที่ไม่มีคนซื้อ
ด้วย เพราะถ้ามีคนซื้อเสียดาย
<laughs> เสียดาย
นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งก็สวยครับอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่นี่ต้นต้นนี้แบบลีลาแบบลากโยงนะฮะ
โอเคโอ้โห
เทียนลากโยงแล้วซากนี้ธรรมชาติ
เซลล์สวย
ไม้หลักหมื่น
อื
ถ้าจบน่าจะเกิน
ม
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาตอนนี้ดิ
อ๋อ ตอนนี้เหรอตอนนี้ยังไม่เปิดครับตอนนี้ต้นนี้อ่าต้นนี้เป็นไม้
อ๋อยังไม่เปิดเพราะถ้าเปิดหมื่นไม่ได้ต้องเปิดแสนจริงๆแล้วตั้งใจไม้หลักแสนสิ
อ่า ใช่ครับ อ่าฮะใช่ครับคือคือต้องรอให้มันสวยก่อนฮะ
ไม้หลักแสน
ใช่ครับ
คือขายไปตอนนี้มันไม่คุ้มค่าอาจารย์
เออไม่คุ้มไม้หลักแสนครับ
คือจะขายก็เสียดายหาไม่ได้แล้วไง
ใช่ใช่ใช่
สรุปแล้วคือถ้าไม้ยังไม่จบคือไม้หลักแสนนะครับ
ใช่ครับพวกนี้ก็หลักหมื่นครับนี่หมื่นนิดๆเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มสวยแล้ว
เพราะว่า
อืม
เพราะตอนแต่ก่อนมันจะเป็นแบบออกมาอย่างนี้แต่ต้นนี้ผมก็ตาถามหาตามหาลูกค้าที่ฝากผมเลี้ยงอยู่
นี่นะ
ฝากผมตั้งแต่งานสุพรรณนะครับ
โอ้
หลายปีแล้วนะพี่
จนทุกวันนี้ผมหาตัวเขาไม่เจอแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนเจ้าของไม้ผมจะขายกินแล้ว
เอา เอาไปไงครับกลุ่มนี้
<laughs> กลุ่มนี้ก็จะมาสายโมกแล้วฮะ
มาดูมาดู เอามีมั่งมีบ้างติดสวน
อ่ามีบ้างมีบ้างครับโมกโมกชุดนี้ก็สั่งไว้อีกร้อยต้นนะฮะ
ก็
ไซส์นี้ใช่ครับสั่ง
สนใจมีแบ่งปันมีแบ่งปัน
มีแบ่งปันมีแบ่งปันแล้วก็สั่งคุณมดไว้ห้าสิบ
ถ้าเจ็บเพราะนั้นถ้าไปบ้านคุณมดยากก็มานี่
ห้าสิบต้น ใช่ครับ อืมใช่ครับ
นะลำบากก็มาพุทธ
ใช่ ใช่ครับมาหามาหาเราได้
มาพุทธสุภาษิตอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังตรงไหนนี่ที่อยู่
ใช่ครับ ก็อยู่นิคมลาดกระบังเลยครับหน้าหมู่บ้านพฤกษาเจ็ดสิบแปด
หน้าหมู่บ้านพฤกษาเจ็ดสิบแปดตรงๆเลย
อ่ามา ใช่ครับใช่ครับใช่
นะจอดรถชะลอก่อนตรงหน้าร้านค้า
อ่าฮะ ใช่ครับถามรปภก็ได้ครับแล้วก็ให้รปภถ่ายรูปไปก่อนเผื่อมาขโมย
เออโอเค
<laughs> ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ก็ทำป้ายนะครับอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีป้ายเดี๋ยวมีป้ายใช่ครับ
พอพอทำป้ายไม่ได้พอทำป้ายมันคิดภาษีป้าย
<laughs> ชุดนี้ก็
กรมสรรพากรรู้เรื่องเลย
ใช่ครับนี่ก็โมก
รากสวย
ครับหนูลา
อันนี้รากสวยนะครับ
ใช่ครับลากสวยกำลังเลี้ยง
รากสวยนั้นนะดูรากก่อน
อือฮึ
นี่ใกล้จะจบแล้วตั้งยอดแล้ว
ใช่ครับอืมสิบสองสิบสิบกว่าเซน
ซ้ายขวาหน้าหลังตั้ง
ใช่ครับครบทุกกิ่ง
ซ้ายขวาหน้าหลังตั้งยอด
ตรงตรงตามตำราเป๊ะครับ
อันนี้เหมือนกันไม้จิ๋วเนี่ยจะซ้าย
เหมือนกันครับอันนี้เป็น
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่เป็นมาเล
มาเลย
ใช่รากแน่นเปี้ย
โอ้โหรากนี่แน่นเลยนะครับใส่กระถางเตรียมแล้ว
อืม ใช่ครับ ใช่ครับใส่กระถางเล็กเรียบร้อย
เราเราใส่จานรองเพื่อให้ให้เขาลงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับเลี้ยงยากมากเลยโมกมาเลใช่ครับ
นะครับโมกโมกมาเลยมันยากนี่ล่ะ
ใช่อันนี้เป็นเวียดนามครับ
อันนี้เวียดนามเหรอ
ใช่ครับเวียดนาม
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้
ไม้นำเข้าทั้ง
ตัวนี้เหมือนกัน
ใช่เวียดนาม
อ๋อมันตะปุ่มตะปำ
งู ใช่ครับงูงูงูโกโกคองเหรออืม
โอ้นี่มัน มันเป็นตะปุ่มตะปำเหมือนอะไรนะ
ใช่
เหมือนคางคกอ่ะ
อ่า ใช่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 นี่แหละนี่แหละ
เหมือนเหมือนกบกบอเมซอนน่ะ
ใช่ เนี่ยถ้าพวกนี้ถ้าเราเล็มเล็มเล็มไว้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นปูดปูดอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออมันปุ่มเนี่ยมันก็จะ
อ่าอ่าครับ
บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบเก่าแก่
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวรอรออีกนิด
นะครับนี่คือ
ก็เหมือนกันครับเวียดนาม
เวียดนามก็เป็นสไตล์ที่โชว์ลากเลย
ใช่ครับทั้งนั้นเลย ใช่ลาก
ไม้สามลำ
ใช่ลากเพี้ย
อันนี้สามลำสไตล์โอ้โหมีแต่ไม้ซูโม่หมดเลย
อืม อืมฮึใช่ครับไซส์นี้
โมโซ่ซูโม่ซูโม่โม
อืมฮึนี่ก็เวียดนามเหมือนกันครับ
มูโซ่นะครับ
อือฮึ นี่ก็เวียดนาม
นี่พันโอ้โหนี่เวียดนาม
ทั้งนั้นเลยครับเวียดนามยันสุดนู่น
โอ้นี่เวียดนาม
อือฮึ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลี้ยงเวียดนามเพราะว่าอยากลองดู
คืออยากลองดูใช่ครับผมผมเป็นคนที่ชอบลองชอบทดสอบทดลองทุกอย่าง
มันลองมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ อย่าให้ใครโกหกได้อย่าให้
เป็นลอนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคุณมด
เป็นมะกีมะเฟืองอ่าสันกีบมะเฟืองเขาเรียกกีบมะเฟือง
เป็นสันเป็นสัน เออสันกีบมะเฟืองเนี่ยทั้งหมดเลย
อ่าเนี่ยทั้งนั้นเลยฮะ ใช่ครับเวียดนาม
โหตรงนี้ก็ยังมีเทียน
เทียนครับ
พวกนี้ขายนะ
ขายครับขาย
ขายขายขายไม่ใช่ว่าตั้งโชว์
ถ้าได้ราคาขายหมดครับ
เราไม่ใช่พิพิพิธภัณฑ์นะเราขาย
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวจะเปิดเปิดสอนเปิด
ขายแน่นอนอุ้ยนี่
ใช่ครับการดูแลอืม
โหตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยหลัก
ต้น
หลักหมื่น
ต้นนี้ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นครับ
ไม่ถึงหมื่น
ใช่ครับตณตอนนี้นะแต่ถ้าจบมาก็ก็ก็เอาการเลย
โอ้ ผมว่าผมซื้อไปให้คุณมดสร้างให้ดีกว่าป่ะ
ผิวผิวเก่ามาก ใช่ครับต้นนี้สวย
อ้าว ผมไม่ได้ผมซื้อไปแล้วคุณมดสร้างให้
อืมใช่ได้ได้ได้
ให้พี่พุทธ
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ต้องกระจายไปมั่งเดี๋ยวคุณพูดโอ้
ใช่ครับได้ครับซื้อได้ซื้อได้ซื้อขายได้พอดีไม้
นี่นี่อาจารย์นี่อย่างเงี้ยเจ้าของห่วงแน่อย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่ไอ้ไอ้นี่แปลกๆครับทรงแปลกๆเนี่ยผมกำลังคิดทรงอยู่ว่าจะไปซอยไหนนี่ ไอ้นี่ก็ไม้ ลูกค้าฝากเลี้ยงอืมซื้อไว้ตั้งแต่ราคาพันห้า
อืม
โอ้โห
ไปไกลเลยครับ
<laughs> ใช่ไปไกลมากครับตอนนี้
บวกเยอะเลย
ไม้ ตอนนี้ผมไม่รู้จะขายยังไงแล้วแล้วลูกค้าก็แบบให้ขาย ผมก็อืม
นี่อาจารย์เดี๋ยวรอตะโกชุดนั้นพี่พุทธก็ฟื้นก็จะเป็นแบบนี้เยอะ
ใช่ครับ
อ๋อเป็น
มาก
ใช่ครับตะโก
แบบนี้อันอันนี้ตะโกจิต
ใช่ครับพวกนี้จะเป็นตะโกใต้ดินใช่ครับ
เจตนา ต้องการให้เป็นลีลาธรรมชาติอย่างนี้
ตอนตอนที่ผมถ่ายภาพนิ่งมันมันไม่สวยนะครับอาจารย์ต้องอาจารย์ต้องดูใช่ต้นจริงแบบอื้อหือแบบอืม
ต้นจริงสวยมากเนี่ยอาจารย์ต้องมาถ่าย
แล้วผมผมเป็นคนสร้างไม้ที่แบบพุ่มไม่ใหญ่กว่าต้น
ชอบชอบลีลา
ใช่พุ่มจะแค่เนี้ยผมจะสร้างให้แบบได้แค่เนี้ยพุ่มแค่เนี้ย
อ๋อโชว์โชว์โชว์เขาเรียกว่าโชว์
ให้ต้น
โชว์
โครงสร้าง
มันเด่น
ใช่ให้ต้นมันเด่น
โชว์โชว์ต้นโชว์โครงสร้างเขาดี
ใช่ใช่ถ้าเรามาพุ่มเบิ่มเริ่มปุ๊บ
คมนี่
ผมนี่มันไม่สวยใช่ครับ
โอ้มันจะโคมโอเคเราต้องเด่น
เด่น
ส่วนไหนที่ต้องการจะเด่นก็โชว์
ใช่ครับใช่ครับสังเกตไม้ผมไม้ผมจะแบบอย่างเทียนอย่างเงี้ยก็เหมือนกันครับ
นะครับ เนี่ยเหมือน ต้นนี้อะไรเนี่ยเทียน
ไอ้นี่เป็นอ่าเพมหน้าไทยเสียบยอดไต้หวันครับ
โอ้ผมนึกว่าเทียนทาง
อือฮึ
ไหนวะเนี่ยเทียนทะเลอะไรเงี้ย
ครับอันนี้ก็ธรรมชาติซากธรรมชาติทั้งนั้น
นะครับเห็นหน้าคุณพุทธก็นึกถึงเทียนทะเล
ใช่ครับจะ
นะครับ
สร้างสไตล์เหมือนกันเลยครับ
เออเออสไตล์เหมือนกันเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวต่อไปตะโกตะโกสไตล์เทียนก็จะมี
เออตะโกนั่นแหละผมว่าเป็นแล้วนะทั้งหมดเลย
อ่า <laughs> ใช่ครับ
เพราะนั้นไม้ลีลาธรรมชาติให้มาดูนี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไม้ทรงต้นไปหาคุณมดต้นเอี้ยวนะ
ใช่ครับใช่ครับอือฮึชอบส่งต้นไปนู่น
นะครับมันมันมันเป็นเป็นของใครของมัน
ใช่ครับเราเราต้องแบ่งกัน
สไตล์ครับ
อ่าแบ่งสไตล์ใครสไตล์มัน
มันเหมือนโตโยต้าอีซูซุนะเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแต่เป็นรถเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ